กูจะฆ่ามึง พี่แพนพี่แพนยาพี่ ชู้มึงคือไอ้แพนพิษณุใช่ไหม มันบังอาจมาเป็นผัวซ้อนผัวกูหรือไง กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าหนังสือพิมพ์รู้ว่าคนใหญ่แพนพิษณุเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเขาเนี่ย มันจะทำยังไงไว้สร้อยฮะเฮ้ย ทำยังไง ห่วงมันนักใช่ไหมห่วงมันนักใช่ไหมห่วงใช่ไหมห่วงมันนักใช่ไหมห่วงใช่ไหมฮะเฮ้ย ไอ้สร้อย มึงห่วงมันนักใช่ไหม แม่ เนื้อโตสั่นเลยนะมึงกูผัวมึงทั้งคนเนี่ยมึงเคยห่วงบ้างไหม ฮะ <laughs> มึงไปบอกไอ้แพนพิษณุนะ ถ้าอยากได้เมียชาวบ้านเขาแล้วก็ ให้มันเอาเงินมาซื้อดิโอ้โหกูขายไม่แพงอีสร้อยกูขายราคากันเองเว้ย <laughs> เอ๊ไม่ได้สินะ ถ้ากูขายไม่แพงเนี่ยมึงก็จะเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่า โอ้ไม่ได้ กูเปลี่ยนใจละ กูจะขายแพงหน่อยแล้วกันเอางี้ คนใหญ่แพนพิษณุเนี่ยมันมีเงินหนาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ให้มันใจถึงหน่อยเด้ อีสร้อย ให้มันทุ่มทุนหน่อยสิเว้ย โอ้เลือดออกด้วยเหรอ เฮ้ย
แกเป็นใครอ่ะ ทำไมทำกับสร้อยแบบนี้ ใครก็ได้เรียกตำรวจหน่อย
กูนี่ต้องเรียกตำรวจ ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังมึง เมียกูเว้ย ที่มันบอกว่ากูตายไปแล้วเนี่ย มันโกหก
ไม่จริงนะคะคุณนะ ไม่จริง สร้อยไม่ได้โกหก
อีโกหกอีโกหกอีตอแหล
สร้อยไม่ได้โกหก
เฮ้ย อย่ารังแกผู้หญิง อย่าทำร้ายผู้หญิง สร้อยหนีไปก่อน สร้อยหนีไป สร้อยหนีไป
อีโมลา กูจะฆ่ามึง อีโมลา หนีไป
สร้อย
พี่แพน อีโมลากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง พี่แพนพี่แพนอย่าพี่ พี่แพน พี่แพนเนี่ยพี่แพน
หัวหน้าคะ ใจไม่ได้โกหก ใจไม่ได้โกหกจริงๆหนังสือพิมพ์มันลงจริงๆว่าเขาตายแล้วค่ะ หัวหน้ายกโทษให้สร้อยด้วยนะคะ
พี่ ไอหมอนี่มันตายแล้ว
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น